สวัสดีครับเที่ยงวันทันหุ้น EP 25 นะครับวันนี้เราจะคุยกันว่าถ้ามือใหม่อยากจะเล่นหุ้นนะครับจะต้องเริ่มยังไงบ้างนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามา ฟังกันในวันนี้นะครับเพราะว่าคิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะ อยากจะเริ่มเข้ามาลงทุนแล้วแหละนะครับตามสภาพของตลาดนะครับที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของตลาดการลงทุนนะครับก็ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะเนื้อหาผมก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับโอเค step แรกนะครับอย่างที่1เลยนะที่อยากให้พวกเราได้ทำกันก่อนนะครับนั่นก็คือเราต้องเก็บเงินนะอย่างน้อย 10% ของรายได้นะครับให้ได้อย่างน้อยต่อเนื่องอีกเช่นกันนะครับ6เดือนนะถามว่าทำไมถึง มาบอกให้เรามาเก็บเงินนะครับอย่างน้อย 10% เนี่ยก็เพราะว่าคือธรรมดาของคนที่ทำงานนะครับหาเงินเนี่ยคือเราใช้แรงทำเงินเนาะเราก็อยากที่จะให้เงินของเราเนี่ยไปทำงานบ้างนะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยเชื่อว่าน้องๆที่ เริ่มมาทำงานนะครับตั้งแต่สักประมาณ10ปีที่แล้วแล้วเนี่ยแหละนะครับก็ไม่เคยได้เห็นดอกเบี้ยที่มันเกินกว่า 1% มาสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเราจะ ทำงานเก็บเงินกินดอกเนี่ยอันนี้คือมันไม่ใช่ solution แล้วนะครับ solution นี้ตายไปนานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากที่จะให้เงินเนี่ยเติบโตเร็วๆนะครับแต่ว่าหลุมพรางสำหรับคนอยากรวยเร็วเนี่ยก็คือยังไม่มีวินัยทางการเงินนะครับเราก็อยากจะให้เงินไปทำงานเลยนะครับคราวนี้ถ้าเราไม่ได้เริ่มเก็บเงินของเราเนี่ยให้ดีอย่างสม่ำเสมอเป็นวินัยขั้นต้นก่อนนะมันจะทำให้ในอนาคตตอนที่เราลงทุนนะครับมันจะยากกว่านะครับเพราะว่าการเก็บเงินเนี่ยเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเราเองก่อนแล้วมันเป็นวินัยง่ายๆด้วยนะครับคือเราหยอดเงินเข้าไปในบัญชีธนาคารของเราเนี่ยทุกๆเดือนทุกๆเดือนเนี่ยเงินในบัญชีธนาคารนะเอาจริงๆมันไม่เคยติดลบนะอันนี้ถ้าไม่พูดในมุมของเงินเฟ้อนะครับ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย6เดือนปีนึงเนี่ยมันถือว่ามันมูลค่าของมันไม่ได้ติดลบอยู่แล้วแหละนะครับ ทีนี้ถ้าในตอนที่เราใส่เงินเข้าไปอย่างสม่ำเสมอโดยที่มันไม่ติดลบเนี่ยนะครับถ้าเรายังเริ่มต้นทำไม่ได้นะด่านต่อไปในการลงทุนเนี่ยมันจะมีช่วงที่เราติดลบด้วยนะครับอันนี้จะเป็นด่านที่มันยากกว่านะถ้าเราติดลบแล้วเราไม่กล้าใส่เงินเข้าไปเพิ่มนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสอย่างอื่นไปนะครับฉะนั้นเนี่ยวินัยด่านแรกนะครับเราจะต้องผ่านให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าผ่านไม่ได้นะตอนที่เราลงทุนมันจะกลายเป็นวินาศนะฮะถ้าเราขาดวินัยนะครับฉะนั้นตอนที่เราเริ่มต้นลงทุนนะก็ยังต้องเก็บเงินต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเรามีวินัยมากขึ้นนะครับลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นด้วยเนี่ยเชื่อไหมว่าการเก็บเงินของเรานะครับเราจะสามารถเพิ่มสัดส่วนในการลงทุนของเราได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น step แรกก่อนนะ step ที่2นะครับให้เราเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้นะก่อนที่เราจะเริ่มไปลงทุนนะครับเพราะว่าแผนการลงทุนที่ดีนะครับคือ แผนการลงทุนที่เราไม่เอาเงินมาใช้ก่อนเวลานะครับ ก่อนเวลาอะไรนะครับก็คือเวลาตามเป้าหมายที่เรากำหนดนะอย่างเช่นเราอยากจะ เก็บเงินนะสัก6เดือนนะครับ หรือ1ปีเอาไว้เพื่อที่จะไปดาวน์รถหรือไปซื้อรถนะครับหรือว่าจะเก็บเงินสัก3ปีเอาไปดาวน์บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้มันเป็นเป้าหมายนะของเราหรือแม้แต่เงินที่เราจะสำรองเอาไว้เพื่อที่จะ วางแผนเกษียณนะครับ บางทีเนี่ยหลายคนอุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งนานนะบางคนก็ทำงานมานะครับที่บริษัทมี Provident Fund นะครับมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยสะสมเงินมาตั้งเยอะนะครับพอตอนเกษียณออกมานะได้เงินออกมาก้อนหนึ่งนะครับ 3-4 ล้านนะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยไปซื้อเบนซ์ซะงั้นนะฮะหรือไปซื้อรถขับหรือไปทำอะไรอย่างอื่นน่ะซึ่งก็ลืมนึกไปว่าไอ้เงินตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับ ใช้หลังเกษียณนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้านะไอ้ที่ผมเอามาพูดเนี่ยคือเรื่องจริงนะฮะคือมีคนทำอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันการลงทุนที่ดีเนี่ยมันเลยไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์ประเภทอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พวกเรานะครับเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ก่อนนะครับก็ พอไปถึงเป้าหมายนะครับเราจะได้มีเงินของเราเนี่ยได้ตามเป้าที่เราคาดเอาไว้นะครับเพราะว่าตลอดเส้นทางของการลงทุนของเรานะครับยิ่งเป้าหมายระยะยาวเนี่ยผมมั่นใจมากนะครับว่าคนเราเนี่ยจะต้องเกิดเหตุการณ์เรียกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคนะฮะก็คือมีเรื่องให้ต้องจ่ายอ่ะอย่างเช่นเราขับรถอยู่ดีๆมีคันอื่นมาชน แล้วก็บังเอิญประกันเราก็เพิ่งหมดไปเมื่อ2วันก่อนกำลังจะต่อวันเนี้ยนะครับก็โดนไปซะก่อนแหละนะแล้วก็คนที่มาชน อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยเราจะเรียกร้องจากเขายากอ่ะเพราะเขาไม่ถูกนับเป็นพาหนะนะฮะเพราะนั้นมันก็เลยอาจจะยุ่งยากกับเรานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเงินสำรองเนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาเงินลงทุนมาใช้และเหตุการณ์ที่มันจะแย่ไปกว่านั้นนะครับก็คือถ้าเราเอาเงินลงทุนเนี่ยมาใช้ในตอนที่จังหวะนั้นเนี่ยพอร์ตของเราอ่ะกำลังติดลบอยู่พอดีนะครับแผนมันก็จะพัง2เด้งนะฮะดังนั้นคำแนะนำของผมนะครับคือควรจะมีเงินสำรองนะครับเอาไว้ 6-12 เดือนของรายจ่ายนะ 6-12 เดือนของรายจ่ายนะครับหรืออาจจะมีประมาณสัก 6-9 เดือนของรายรับก็ได้นะฮะก็อันนี้ก็น่าจะทำให้พวกเราเนี่ย save ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเกณฑ์ทั่วๆไปนะครับมันต้องขึ้นอยู่กับอาชีพของเราด้วยนะว่าเรามีทำอาชีพด้านไหนนะครับถ้าเราทำงานเป็นพวกฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ มี ต้องมีเงินสำรองเอาไว้เผื่อนะครับเพราะว่างานบางงานนะครับบางอาชีพเนี่ยอาจจะทำให้รายรับของเราเนี่ยหายวูบไปได้เป็นเกิน1ปีนะครับแล้วก็ในส่วนของเงินสำรองฉุกเฉินตรงนี้นะครับควรจะมีประกันสุขภาพกับวินาศภัยเอาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ มีเพื่อนหรือมีคนรู้จักสนิทกันนะครับเป็นตัวแทนที่เก่งๆไว้ใจได้นะครับก็จัดทำไปเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะฮะอยากจะให้ผมหาที่ปรึกษาดีๆให้นะครับหรืออยากจะหาคนที่มันวางใจได้นะครับก็ลองทักเข้ามาใน LINE @KellyVIcoach ได้นะครับเดี๋ยวจะช่วยดูแลให้นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือใช้ทางลัดในการหาหุ้นตัวแรกนะครับตาม EP ที่แล้วนะครับที่ผมเล่าไปนะเมื่อ วันพุธที่แล้วนะครับก็นี้อาจจะมาทวนให้แบบสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือทางลัดในการหาหุ้นตัวแรกนะครับทางที่1ก็คือ Circle of Competence นะครับก็คือทำในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญชำนาญ อยู่กับมันนะครับเป็นสิ่งที่เราชอบหรือเป็นเรื่องที่เราใช้จ่ายหรือหาเงินได้จากมันนะครับอันที่2นะครับก็คือใช้ประสบการณ์จากการที่ตัวเราเองเนี่ยได้เป็นลูกค้านะครับไม่ว่าเราจะไปใช้สินค้าหรือบริการของที่ไหนก็ตามนะครับถ้าเราได้ลองไปใช้ดูแล้วเรารู้สึกว่าธุรกิจนั้นมันน่าสนใจนะครับเขาให้บริการที่ดีคุณภาพสินค้าโอเคตัวเราเองเป็นลูกค้าเรายังอยากจะแนะนำต่ออย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะเป็นบริษัทที่ดีที่น่าจะลงทุนนะครับ ถัดมาก็คือหาไอเดียจากข่าวนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องมีทักษะในการวิเคราะห์เพิ่มเติมเนาะแล้วก็ไอเดียจากเพื่อนนะครับก็เป็นข้อถัดมาเช่นกันนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ไปขอหุ้นตรงๆจากเพื่อนนะเป็นการที่เราเอาไอเดียจากเพื่อนที่ทำอาชีพแตกต่างกันเขามีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันเขาอยู่ในธุรกิจอื่นนะครับก็ให้เอาไอเดียของเขาเนี่ยลองเอามาใช้ในเรื่องของการหาหุ้นตัวต่อไปนะครับแล้วก็ทางลัดที่5นะครับก็คือการใช้ screener นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่3นะครับคือให้เราเริ่มหาหุ้นตัวแรกของเราออกมานะครับทีนี้ EP ที่แล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของการหาหุ้นตัวแรกออกมาได้นะครับถัดมาแล้วเนี่ยมันยังจะต้องมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการ valuation นะครับก็เป็นข้อที่4นะครับคือให้เราศึกษาเรื่องของ valuation นะครับถ้าเราไปลองดูวิธีการทำ valuation อื่นๆนะครับแล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไปนะครับเราอาจจะใช้วิธีที่ ทำ ลักษณะของการซื้อแบบ DCA ก็ได้นะครับซึ่งรูปแบบการซื้อแบบ DCA เนี่ยอันนี้จะทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ ความสามารถอะไรมากนักนะครับเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไป DCA นะครับเราควรจะดูราคาย้อนหลังนิดนึงนะในอดีตนะที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง1ปี3ปีนะครับมันเป็นยังไงบ้างมันมีราคา high เท่าไหร่นะครับ low เท่าไหร่เราจะได้ดูได้ว่าจังหวะเนี้ยตอนนี้นะครับเมื่อเราจะเข้าไปนะครับมันราคามันดูแพงเกินไปไหมมันสูงเกินไปหรือยังนะครับประมาณอย่างนี้นะแต่โดยทั่วไปนะครับอันนี้ผมแนะนำแบบกว้างๆเนาะก็คือถ้า ราคาหุ้นน่ะอยู่ในช่วง high นะครับหรือว่ากำลังจะทำ new high เลยนะฮะอันนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องศึกษาข้อมูลของบริษัทนั้นๆให้มากอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นไปได้นะครับว่าหลังจากที่เราเข้าไปแล้วนะฮะอาจจะคนอื่นเขาลงจากดอยกันหมดนะฮะแล้วเหลือเราไว้อยู่คนเดียวนะมันก็จะอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวพอสมควรเลยแต่ไม่ได้บอกว่าหุ้นที่กำลังทำ new high เนี่ยเป็นหุ้นที่ราคาแพงนะเพราะมันอาจจะมีพื้นฐานอะไรบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนในช่วงที่เรากำลังศึกษาพอดีแล้วมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะมันก็อาจจะเป็นจังหวะตอนที่มันกำลังจะทำราคาขึ้นไปอีกก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็อยากจะให้ไอเดียนะว่าในถ้าเราแบ่งงบออกมานะครับในการที่จะเข้าหุ้นแต่ละตัวแล้วเนี่ยจะเพื่อที่จะมาทำ DCA อ่ะผมแนะนำว่าเราควรจะแบ่งหุ้นออกมาแบ่งเงินออกมานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณสัก 4-5 ส่วนเพื่อที่จะซื้อหุ้นเนี่ย 4-5 ตัวนะครับ 4-5 บริษัทนะแล้วก็ในเงินที่เราจะทำ DCA อย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าแต่ละหุ้นแต่ละบริษัทที่เราจะแบ่งมาเนี่ยสมมติเราแบ่ง5บริษัทบริษัทละ 200,000 เนาะนะครับเราจะเอาเงิน 200,000 เนี่ยมาเพื่อซื้อหุ้นของบริษัทนั้นๆนะครับ แล้วก็ เราจะเริ่มเข้า DCA ใช่ไหมฉะนั้นในตอนที่เรากำลังที่จะเข้าตรงนี้นะครับก็ทยอยแบ่งเงินของเราออกมานะอาจจะแบ่งออกมาแล้วดูตามแผนว่าเนี่ยในปีนี้นะครับเราจะลงเนี่ยแหละงบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับผมอยากจะให้เรากักเอาไว้อย่างนี้นิดนึงนะครับก็คือเราอาจจะแบ่งเงินที่จะมา DCA จริงๆเนี่ยคือประมาณ 150,000 นะครับแล้วอีก 50,000 เนี่ยเอาไว้ช้อนซื้อเพิ่มนะครับในจังหวะตอนที่อาจจะมีข่าวไม่ดีมีความผันผวนในราคาหุ้นนะครับแต่ตัวพื้นฐานของบริษัทเนี่ยยังดีอยู่นะครับคือลักษณะของข่าวไม่ดีอย่างเช่นยังไงอย่างเช่นช่วงนี้นะครับก็จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ภาวะเงินเฟ้อที่จะเพิ่มขึ้นนะฮะฉะนั้นก็เลยทำให้ภาพรวมของตลาดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับราคามัน มีการ drop ลงมานะครับแต่จริงๆพื้นฐานของธุรกิจเนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปซื้อเพิ่มได้เมื่อตอนที่ราคามัน drop ลงมานะครับทีนี้ drop ลงมาแค่ไหนแล้วเราค่อยเข้าไปนะครับก็แนะนำว่าอย่างน้อยนะควรจะสักประมาณ 5% แต่ถ้าใครที่มีจิตแข็งๆนะฮะอยากจะเข้าเพิ่มนะตอนที่มันลงมาลึกๆหน่อยนะครับก็สามารถทำได้นะก็คือลงมาตอน 10% อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยจัดเข้าไปนะครับอีกทีหนึ่งนะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นไอเดียแล้วแต่คนเลยแต่ก็แนะนำว่าควรจะให้มันลงมา drop มาจากต้นทุนเฉลี่ยของเรานะครับอย่างน้อยสัก 5% ไม่งั้นมันไม่ significant พอที่จะช่วยมาเฉลี่ยต้นทุนของเรานะครับก็ประมาณอย่างนี้นะครับนี้ไอเดียที่5นะครับอันนี้ก็แถมท้ายเป็นทิปให้แล้วกันนะครับก็คือสำหรับใครที่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วนะครับอันนี้ อาจจะเป็นไอเดียเทคนิคสำหรับหุ้นของฝั่งอเมริกาด้วยนะครับก็คือถ้าเรามีหุ้นอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วเนี่ยเรามีวิธีในการที่จะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับโดยการสร้างกระแสเงินสดจากการเอา option เข้ามาใช้นะครับซึ่งในวันอาทิตย์นี้นะครับผมจะมีเวิร์กช็อปสอนหาหุ้น10เด้งนะครับโดยใช้ screener นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราจะ สามารถที่จะใช้ screener ในการหาหุ้นเข้ามาได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันจะมี session หนึ่งนะครับที่ผมจะแชร์ไอเดียว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเขาทำยังไงที่เขาเอา option มาใช้ในการสร้างกระแสเงินสดในพอร์ตของเขานะครับให้เขาได้เงินเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็อันนี้ก็อยากจะบอกว่ามันก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ มีหุ้นอยู่แล้วในพอร์ตหรือจริงๆยังไม่มีเนี่ยก็สามารถทำได้แต่เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับผมจะทำให้ดูว่าถ้าเรามีหุ้นอยู่แล้วในพอร์ตนะครับเราสามารถที่จะเติมเงินสดเข้าพอร์ตเราได้ยังไงโดยที่ไม่ต้องขายออกไปไม่ต้องรอเงินปันผลนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะขายหมูด้วยเพราะเรายังไม่ได้ขายนะฮะโอเคก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ใน Line @KellyVIcoach ได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวทีมงานผมน่าจะเช็คให้ได้นะครับว่าน่าจะยังรับได้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าถัดจากรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะเว้นไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่าผมมีการปรับเปลี่ยนสถานที่ที่บ้านนิดนึงนะฮะก็มีการ renovate นั่นแหละดังนั้นเดี๋ยวอาจจะไม่สะดวกในการใช้เสียงหรือใช้ที่บ้านในการสอนนะครับจะออกไปข้างนอกก็ยังไม่อยากเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอาจจะต้องเว้นไปสักช่วงหนึ่งนะครับสรุปนะครับ ไอเดียนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นหุ้นนะครับเป็นมือใหม่นะอยากจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างนะครับข้อที่1นะ step แรกนะครับก็คือเก็บเงิน 10% ให้ได้อย่างน้อยสัก6เดือนนะครับ 10% ตรงนี้เนี่ยคือหมายความว่าขั้นต่ำนะ 10% นะครับเราจะเก็บมากกว่านี้ก็ได้ 15-20 ได้เลยนะครับข้อแรกเนี่ยคือเพื่อสร้างวินัยข้อที่2นะครับให้เราสร้างเงินสำรองฉุกเฉินของเราเอาไว้ก่อนนะครับก็ควรจะมีใช้นะอย่างน้อยเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายนะครับสักประมาณ 6-12 เดือนนะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นรายรับของเรานะครับ ประมาณสัก 6-9 เดือนก็ได้แล้วก็ควรจะมีประกันสุขภาพประกันวินาศภัยอะไรเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับเราจะได้ไม่ต้องรับโชคอะไรมากนักนะครับ ขั้นที่3นะครับก็คือใช้ทางลัดหาหุ้นตัวแรกนะครับตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังเอาไว้แล้วใน EP ที่แล้วนะครับก็ลองไปฟังทบทวนกันได้นะครับแล้วก็ขั้นที่4นะก็มาศึกษาเรื่องของ valuation นะครับถ้าเกิดว่ามันใช้วิธีอื่นๆนะครับแล้วมันยากไปทำ DCF อะไรยากไปเนี่ยเราก็ซื้อแบบ DCA ไปเลยนะก็ซื้อด้วยเงินเท่าๆกันทุกๆเดือนนะครับแต่ก็แนะนำว่าให้มีแบ่ง2ก๊อกนะครับก็คือ ก้อนหนึ่งเอาไว้ DCA ปกติไปเลยนะครับคอยทยอยซื้อไปเรื่อยๆทุกๆเดือนแล้วก็อีกก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ซื้อตอนที่ราคามันย่อลงมาอย่างน้อย 5% นะครับก็อันนี้ก็น่าจะทำให้พวกเราได้ไอเดียในการที่จะเริ่มต้นลงทุนครั้งแรกนะแต่ผมใช้หัวข้อเป็นเล่นหุ้นก็จริงนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเลยก็ไม่ได้จะแนะนำให้ใครเล่นหุ้นหรอกนะครับฟังว่าคำว่าเล่นมันฟังดูแล้วเหมือนกับเราเข้าไปเล่นการพนันเนาะดังนั้นอันนี้ผมอยากจะให้เราศึกษาเพื่อที่จะ ลงทุนในตัวธุรกิจจริงๆนะครับก็ใครที่ฟังในพอดแคสต์นะครับก็เจอกันใหม่ได้ในวันจันทร์หน้านะครับก็จะมี หัวข้อนะครับในเรื่องของการสรุปแนวมุมมองการอัปเดตการลงทุนนะครับประจำสัปดาห์นะครับในวันจันทร์หน้านะแล้วก็เดี๋ยววันพุธกับวันศุกร์ก็จะมีหัวข้ออื่นๆต่อไปนะครับก็จะมีไอเดียให้สำหรับมือใหม่ที่จะมาใช้ในการเริ่มต้นลงทุนนะครับถ้าอยากถามคำถามแบบสดๆนะครับก็ฝากเข้ามาใน Clubhouse นะครับเดี๋ยว Android ก็น่าจะมีเวอร์ชันให้ใช้แล้วเนาะดังนั้นก็น่าจะให้พวกเราเนี่ยเข้ามายกมือถามกันได้แบบเรียลไทม์กันมากขึ้นนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครฟังพอดแคสต์ฝาก Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคลิปใหม่ออกมาเราจะได้รับนะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ